如虎添翼 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีพระราชทานพร ตรุษจีน 2565 พรพระราชทานภาษาจีน มีความหมายดังลายพระหัตถ์ว่า เหมือนเสือมีปีก มีอำนาจเก่งกล้าอยู่แล้วเสริมความสามารถให้มากขึ้น ผู้ได้รับพระราชทานพรปีนี้ ก็ขอให้สำเร็จดังเสือมีปีก 如虎添翼 เหมือนเสือมีปีก มีอำนาจเก่งกล้าอยู่แล้ว เสริมความสามารถให้มากขึ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพรตรุษจีนปี 2565 ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เรารักสมเด็จพระเทพ